กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นกันนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะสวัสดีกันวันสงกรานต์ด้วยนะครับผมนี่เสียงมันอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับเนื่องจากไม่สบายนะครับยังไงก็ขอกราบอภัยอีกทีนะครับแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลคืนวันจันทร์ที่ 14 เมษายน ปี 2568 นะครับวันนี้ผมหยิบมาฝาก8คู่เช่นเคยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับลาลิกาสเปนเกาโชเซราอิตาลีเดนมาร์กซาลิกาเอ็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษซูเปอร์ลีกแล้วก็โรเมเนียลีกวันนะครับโดยคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าของบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มและคู่ที่2แอตมาดริดเปิดบ้านเจอกับเรอัลบายาโดลิดและคู่ที่3ก็เป็นหน้าของนาโปลีนะครับเปิดบ้านเจอเอมโปลีส่วนคู่ที่4เฮาซิตี้เปิดบ้านเจอโคเวนทีและคู่ที่5จอนเดอร์เจสกี้นะครับเปิดบ้านเจอเวเจลส่วนคู่ที่6อียิปต์สปอร์เปิดบ้านเจอกับอาร์นาเดมิสปอร์และคู่ที่7โบโตซานี่เปิดบ้านเจอโอติลุนกาลาติคู่ที่8นะครับผม CRF ครูเปิดบ้านเจอกับลาปิดบูคาเรสนะครับ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์นะฮะก็จะเป็นหน้าคู่แรกกับคู่ที่2เช่นเคยนะครับผมสามารถพิมพ์ตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับแคปหลักฐานส่งไปที่ห้องอาหารของเราก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับในแอปตัว L สีเขียว CK555 หรือว่า CK ตอง5นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะฮะและถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแค่เลื่อนลงมาข้างล่างนิดเดียวก็เจอลิงก์เลยนะครับผม แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์นะครับผมฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับในศึกของพรีเมียร์ลีกนะฮะโดยจะเป็นหน้าของบอร์นมัธนะครับเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มในเวลาตี 2ตรงโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของบอร์นมัธนะฮะต่อที่ปอปลายตะกลมส่วนราคา2ไหลเข้าไปอีก1กินครับอยู่ที่ครึ่งลูกและกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึง2เมตร75นะครับณปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านบอร์นมัธตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ 10 อยู่เลยนะครับโดยการแข่งไป31 ครั้งชนะ 12 เสมอ 9 แพ้ไปอีก 10 ครั้งยิงได้ 51 เสียไป 40 นะครับเก็บมาได้อีก 45 แต้มส่วนทางฝั่งของฟูลแลมเองก็ยังอยู่ในอันดับที่ 8 อยู่เลยนะครับโดยการแข่งไป31 ครั้งชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ไปอีก 9 ครั้งยิงได้ 47 เสียไป 42 นะครับเก็บมาได้อีก 48 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอไปถึง 9 ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการเสมอไปถึง 4 ครั้งบอร์นมัธชนะไปอีก 3 ครั้งครับแล้วก็ฟูลแลมชนะไปอีก 2 ครั้งโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะฮะก็จะเป็นการเล่นในบ้านของฟูลแลมนะครับแล้วก็เปิดบ้านยันเสมอไปที่ 2-2 โดยจะเป็นว่าวันที่ 29 ในที่ 12 ปี 2024 นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านบอร์นมัธนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 5 ครั้งโดยเฉลี่ยยิงให้ 1.4 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมนะครับแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้เพียงแค่ 3 ครั้งจบเกมสูงไปถึง 5 ครั้งเลยนะครับซึ่งนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่บุกไปยันเสมอกับเวสต์แฮมที่2-2 ส่วนทางฝั่งฟูลแลมเองนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 1 แพ้ไปอีก 4 ครั้งโดยเฉลี่ยยิงให้ 1.4 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้ถึง 6 ครั้งเลยนะครับจบเกมสูงไปอีก 6 ครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะคือการที่สามารถเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไปได้ที่3-2 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าเละเลยนะฮะ ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ เสมอเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้ง โดยจะมีแพ้วูฟแฮมตันที่ 1-0 และนัดต่อมานะฮะก็เสมอกับวูฟแฮมตันไปนะครับอีก 1-1 ในศึกของ FA ครับ แล้วก็แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไปอีก 2-1 แพ้แมนซิตี้ไปอีก 2-1 แล้วก็แพ้อิปสวิชทาวน์ไปอีก 2-1 นะฮะ ส่วนทางฝั่งฟูแล่มผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แพ้ไปอีก 2 ครั้งนะครับ โดยจะมีชนะวีแกนแอตแลนติกไปที่ 2-1 นะครับ นัดต่อมาก็ชนะวูฟแฮมตันไปได้อีก 2-1 แล้วก็เสมอกับแมนยูไปอีก 1-1 นะครับผม แล้วก็แพ้กับไบรตันไปอีก 2-1 แพ้อาร์เซนอลไปอีก 2-1 นะครับผม ความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านบอร์นมัธก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับ แถมตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่ 4 รายเองนะครับ ก็จะเป็นหน้าของมาคัสตาวเนีย ไลอันคริสตี้ เอเนส อูเนา แล้วก็หลุยส์ซินิเตล่านะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของอีวานนิลซอน เดวิสบรูค ดังโกวาสตาร่า อองตวนเซมองโย แล้วก็ลูอิสคุดนะครับ ส่วนทางฝั่งของฟูลแลมเองนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับ และแถมตัวเจ็บค้างสต็อกก็จะมีเพียงแค่ 2 รายเองนะครับ โดยจะเป็นหน้าของแฮร์รี่วิลสัน แล้วก็ไลเนลสันนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของโรดิโกมูนิสเดียสเปเรล่าแล้วก็อเล็กอีโบวีนะครับ เทียบกันตามฟอร์มตอนนี้นะครับทางฝั่งฟูลแลมค่อนข้างจะดูดีกว่าเลยนะครับผมถึงแม้ว่าผลงานของพวกเขาอาจจะดูแกว่งไม่มากก็ตามนะครับเรามาดูของเจ้าบ้านบอร์นมัธนะฮะโดยที่8นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับยันเสมอไปเพียงแค่3ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก5ครั้งและแถมทางฝั่งฟูลแลมนะครับผมนัดล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไปได้อีกด้วยนะฮะซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับว่าพวกเขาน่าจะได้ขวัญกำลังใจมาอยู่บ้างนะครับผมอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองไปหน้าของฟูลแลมนะครับที่ครึ่งลูกนะฮะ เรามาต่อคู่ที่2เลยนะครับผมในศึกของลาลิก้าสเปนนะครับโดยจะเป็นหน้าแอตเลติโกมาดริดนะฮะเปิดบ้านกับเรอัลบายาโดลิดในเวลาตี 2ตรงโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ดาวแอตมาดริดนะฮะต่อที่ 2.25 นะครับส่วนราคา2ในลงมาอีก1กิกนะฮะอยู่ที่2ลูกและกำแพงสูงต่ำที่3เมตรถึง3เมตร25นะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในอันดับที่3มาเลยนะครับโดยการแข่งไป30 ครั้งชนะ17 เสมอ 9 แพ้ไปอีก4ครั้งยิงได้49 เสียไป24นะครับเก็บมาได้อีก60 แต้มทางหน้าของบายาโดลิดนะฮะก็ยังอยู่ในอันดับที่ 20 อยู่เลยนะครับโดยการที่แข่งไป30 ครั้งชนะ4เสมอ 4 แพ้ไปอีก22 ครั้งเลยนะฮะยิงได้19 เสียไป69 เลยนะครับเก็บไปได้อีกเพียงแค่16 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอไปเพียงแค่ 9 ครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งแอตมาดริดที่สามารถชนะไปถึง 8 ครั้งเสมอไปอีก 1 ครั้งโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็จะเป็นฝั่งแอตมาดริดที่สามารถบุกไปถล่มได้ถึง5-0 แล้วก็จะเป็นเมื่อวันที่ 1 เดือนที่ 12 นะครับของปี 2024 ส่วนทางด้านของผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 4 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.6 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.5 ลูกต่อเกมนะครับแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินมาได้ถึง 5 ครั้งจบเกมสูงไปถึง 6 ครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่บุกไปเฉือนชนะเซบีย่าที่2-1 ส่วนทางด้านของบายาโดลิดนะถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับ10 นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับยันเสมอเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 9 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ 0.5 ลูกต่อเกมนะฮะ เสียประตูที่ 3 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมนี้ก็เข้ายิงไปได้เพียงแค่ 1 ครั้งเองนะครับ จบเกมสูงไปถึง 6 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่เปิดบ้านแพ้เกตาเฟ่ไปที่ 4-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านแอตมาดริดนะฮะ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีเสมอให้กับเซลตาบิโก้นะครับที่ 1-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะบิลเบาที่ 1-0 แล้วก็ชนะเรอัลมาดริดไปได้ 1-0 นะครับก็แพ้กับบาร์ซ่าไปอีก 4-2 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับผมก็เปิดบ้านเจอบาร์ซ่าอีกครั้งนะครับในศึกของโกปาเดเลนะฮะแล้วก็แพ้ไปที่ 1-0 ส่วนทางด้านของบายาโดลิดนะครับผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าเละเหมือนเคยเลยนะครับโดยการที่พวกเขาแพ้ไป 5 นัดรวดก็จะเป็นการที่แพ้เบริวที่ 5-1 แพ้ไลโยไปอีก 1-0 แพ้บิลเบาไปอีก 7-1 นะครับแล้วก็แพ้กับบาเลนเซียไปอีก 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะก็บุกไปแพ้กับโซเซดาดนะครับที่ 2-1 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยฝั่งของเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับผมวันนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของอังเคลโกเรอาที่ยังติดโทษแบนอยู่นะครับส่วนทางด้านของซามูเอลลิโนแล้วก็โรดิโกเดปอก็ยังมีอาการบาดเจ็บกันอยู่นะครับแต่วันนี้พวกเขาก็จะได้ตัวทางด้านของโคเซ่กิมิเนสนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อทางด้านของคูเรียนอาบาเลสตวนกริสมันคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วก็ปาโบบาริออนนะครับส่วนทางด้านของบายาโดลิดเองนะครับผมนัดนี้ก็จะได้ตัวทางด้านของดาบิดตอเลสและก็ไคบีซานเชสนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งแล้วนะครับทางด้านของมาริโอมาตินก็ยังติดโทษแบนอยู่นะครับผมส่วนทางด้านของคาวไฮก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อหน้าของโคนเม่ลาตาซ่ามาบันดูซิลล่าก็ลาอุนโมโลนะครับ สำหรับภาพรวมของทั้งคู่นะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านแอตมาดริดนะฮะช่วงหลังวันนี้ถือว่า drop ลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับโดยที่ 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเสมอไปอีก1ครั้งแต่แถมตอนนี้พวกเขามีแต้มห่างบาร์ซ่าถึง 10 แต้มเลยนะครับแต่ว่าผลงานในบ้านของเขาถือว่ายังตึงจัดๆอยู่เลยนะครับโดยที่ 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 6 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งซึ่งวันนี้นะฮะพวกเขาต้องมาเปิดบ้านเจอกับทางด้านของบายาโดลิดที่ผลงานถือว่าน่าเป็นห่วงจัดๆเลยนะครับโดยที่ผลงาน10 นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับและแถมผลงานนอกบ้านก็ถือว่าเละเทะเลยนะฮะยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อในหน้าของแอตมาดริดนะฮะที่ 2 ลูกนะครับ เรามาต่อคู่ที่ 3 เลยนะฮะในศึกของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับโดยเฉพาะด้านนาโปลีเปิดบ้านเจอกับเอมโปลีนะฮะในเวลา 1:45 โดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ด้านของนาโปลีตัวที่ 1 ลูกครึ่งส่วนราคา2ในลงมาอีก1กินนะครับอยู่ที่ 1.25 แล้วก็แพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึง2เมตร75นะครับณปัจจุบันนะเจ้าบ้านนาโปลีนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นรองจ่าฝูงอยู่นะฮะโดยการที่แข่งไป31ครั้งชนะ19เสมอ8แพ้ไปอีก4ครั้งนะครับยิงได้48เสียไป25เก็บมาได้อีก65แต้มส่วนทางฝั่งเอมโปลีเองนะครับผมก็ยังอยู่ในอันดับที่19อยู่เลยนะครับโดยการที่แข่งไป31ครั้งชนะ4เสมอ12แพ้ไปอีก15ครั้งยิงได้24เสียไป47นะครับเก็บมาได้อีกเพียงแค่24แต้ม Head to head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง 10 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นการแบ่งกันชนะไปทีละ5ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับ ก็จะเป็นเมื่อวันที่ 20 เดือนที่ 10 ของปี 2024 นะฮะ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งนาโปลีที่สามารถบุกไปชนะได้ที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนาโปลีนะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่3ครั้ง เสมอ 6 แพ้ไปอีก 1 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกมนะครับ เสียประตู 1.1 ลูกต่อเกม แถม 10 เกมนี้ก็เข้าวินได้เพียงแค่ 3 ครั้ง จบเกมสูงไปถึง 5 ครั้งเลยนะครับโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่บุกไปเสมอกับโบโลญญาที่1-1 ส่วนทางฝั่งของเอมโปลีเองนะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับ พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ แถมเสมอไปเพียงแค่ 4 ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก 6 ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงได้ 0.3 ลูกต่อเกม เสียประตู 1.8 ลูกต่อเกมนะครับ แถม 10 เกมนี้ก็เข้าวินมาได้เพียงแค่ 3 ครั้ง จบเกมสูงไปอีก 3 ครั้ง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับไกอารี่ไปที่ 0-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านนาโปลีนะครับ โดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้กันเลยนะครับ สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีชนะยูเวนตุสที่ 2-1 นะครับ เสมอกับอูดิเนเซ่ไปอีก 1-1 แล้วก็เสมอกับอินเตอร์มิลานไปอีก1-1นะฮะ นัดต่อมาก็สามารถชนะฟิออเรนติน่าไปอีก 2-1 นะครับ ชนะเอซีมิลานไปอีก 2-1 ส่วนทางฝั่งเอมโปลีเองนะครับผมผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าเละเหมือนเคยเลยนะครับ แถมพวกเขาสามารถยันเสมอถึง 3 ครั้งแพ้ไปอีก 2 ครั้ง โดยจะมีแพ้อูดิเนเซ่ที่ 3-0 เสมอยูเวนตุสไปอีก 1-1 แล้วก็เสมอกับเจโนไปอีก1-1นะครับ นัดต่อมาก็แพ้กับโตริโนไปอีก 1-0 เสมอกับโคโมไปอีก1-1ความพร้อมก่อนเกมนะครับ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านนาโปลีนะครับ ก็จะมีตัวแบนเพิ่มมาถึง 2 รายเลยนะฮะ โดยจะเป็นหน้าของโจวานนี่ ดิโลเรนโซ และก็ฟองออกกิซ่านะครับที่สะสมใบเหลืองครบโควต้านะฮะเลยติดโทษแบนกันทั้งคู่ ส่วนตัวเจ็บข้างสต็อกก็จะมีแค่1รายเองนะครับ โดยจะเป็นหน้าของเลโอนาร์โด สปินาโซล่านะครับผม ส่วนตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของดาวิดเนเลส โรเมลู ลูกากู มาเตโอ โปลิตาโน แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่นะครับ ส่วนทางด้านของเอมโปลีนะฮะก็จะมีตัวเจ็บเพิ่มเข้ามานะครับผม โดยเฉพาะหน้าของคริสเตียน คูอาเม่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามาจากนัดล่าสุด แถมตัวเจ็บค้างสต็อกก็ถือว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของมาโก ซิลเวสตี้ ซาบาซาโซนอฟ อาเดนอิสไมลี นิโคลัส ฮาฟ ชิโมน ซูคอฟสกี้ ยูเซฟ มาเล่ แล้วก็เปโตเปเลกีนะครับ ส่วนทางด้านของตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีชื่อทางด้านของเซบาสเตียโน เอสโปซิโต จาโคโป ฟาซินี ลิเบราโต คาเคส แล้วก็จูเซเป้ เปสเซลล่านะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านนาโปลีนะฮะช่วงหลังวันนี้ถือว่าหนักไปที่เสมอเลยนะครับแต่9นัดล่าสุดวันนี้ก็เสมอไปถึง 6 ครั้งชนะ 2 แล้วก็แพ้ไปอีก 1 ครั้งนะครับทางด้านของเอมโปลีเองนะครับผลงานก็ถือว่าเละเทะเลยนะครับผมโดยที่ 10 นัดล่าสุดวันนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับและแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขานะฮะที่ 9 นัดล่าสุดวันนี้นะครับยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะฮะ แต่ส่วนตัวผมมองนะครับว่าโจทย์ที่เปิดมาให้ในวันนี้ถือว่าสูงไปนิดนึงนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรอมาหน้าของเอมโปลีนะครับที่ 1 ลูกครึ่งนะครับ เรามาต่อกันคู่ที่ 4 เลยนะฮะในศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับโดยจะมาหน้าเฮาซิตี้เปิดบ้านเจอกับโคเวนทรีซิตี้นะครับในเวลาตี 2ตรงโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดที่เสมอนะฮะกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านเฮาซิตี้ตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ 20 อยู่เลยนะครับโดยการที่แข่งไป41 ครั้งชนะ 11 เสมอ 11 แล้วก็แพ้ไปอีก 19 ครั้งยิงได้ 40 เสียไป 49 นะครับเก็บมาได้อีก 44 แต้มส่วนทางด้านของโคเวนทรีนะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ 6 เลยนะครับโดยการที่แข่งไป41 ครั้งชนะ 18 เสมอ 8 แพ้ไปอีก 15 ครั้งยิงได้ 58 เสียไป 53 นะครับเก็บมาได้อีก 62 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง 7 ครั้งเลยนะครับก็จะเป็นฝั่งของเฮาซิตี้ที่สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็โคเวนทรีสามารถชนะไปอีก 2 ครั้งโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็จะเป็นฝั่งโคเวนทรีที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ที่2-1 ก็จะเป็นว่าวันที่ 14 เดือนที่ 12 ปี 2024 นะครับ เราจะลองมาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเฮาซิตี้นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง 4 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 3 ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ 0.9 ลูกต่อเกมเสียประตูที่ 0.7 ลูกต่อเกมนะครับแถม 10 เกมนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 6 ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีก 1 ครั้งนะฮะโดยนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของวัตฟอร์ดที่1-0 ส่วนทางฝั่งของโคเวนทรีนะครับผมผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งโดยเฉลี่ยยิงให้ 1.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.3 ลูกต่อเกมนะครับแถม 10 เกมนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 6 ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปถึง 7 ครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านชนะพอร์ตสมัธไปได้ที่1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านเฮาซิตี้นะครับผมโดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 1 แพ้ไปอีก 2 ครั้งโดยจะมีแพ้สโต๊กซิตี้ที่ 2-1 นะครับแล้วก็สามารถเสมอกับนอริชซิตี้ไปอีก1-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะพลีมัธอาร์ไกล์ที่ 2-0 แล้วก็สามารถเปิดบ้านชนะออกฟอร์ดไปได้ 2-1 ส่วนนัดล่าสุดที่ได้ในบ้านนะฮะก็เปิดบ้านแพ้กับลูตันทาวน์ที่ 1-0 นะครับทางฝั่งโคเวนทรีนะครับผมผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 3 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 2 ครั้งโดยจะมีชนะสวอนซีซิตี้ที่ 2-0 นะครับแล้วก็สามารถชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่ 2-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะออกฟอร์ดไปได้อีก 3-2 แล้วก็แพ้กับไดบี้เคาน์ตี้ที่ 2-0 แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปอีก 3-1 พร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งเจ้าบ้านเฮาซิตี้ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของชาวเปโดแล้วก็สตีเวนอัลซาเต้นะครับส่วนทางฝั่งโคเวนทรีนะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของทาซึฮิโร่อาโคโมโตะฮาร์ทีไรส์แล้วก็เอฟลอนเมสันคลาร์กนะครับ สำหรับภาพรวมของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเฮาซิตี้นะครับผมผลงาน4นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับแถมผลงานในบ้านของพวกเขานะครับผมที่9นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งส่วนทางฝั่งโคเวนทรีเองนะครับผมผลงานช่วงหลังวันนี้ก็ถือว่า drop ลงไปพอสมควรเลยนะครับโดยที่4นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเองนะฮะแล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งแต่ว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะฮะโดยที่8นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง4ครั้งเสมอไปอีก1ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอวางไปในด้านของโคเวนทรีซิตี้นะครับที่เสมอนะครับ เรามาต่อคู่ที่ 5 เลยนะฮะในศึกของเดนมาร์กแซลิกาเอนะครับโดยจะเป็นหน้าของจอห์นเดอร์ใจสกี้เปิดบ้านกับเวเจลในเวลาเที่ยงคืนตรงโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดไปที่เสมอนะครับส่วนกำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านจอห์นเดอร์ใจสกี้นะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่11อยู่เลยนะครับโดยการแข่งไป22 ครั้งชนะเพียงแค่4ครั้งเองนะฮะเสมอไปอีก5ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก13ครั้งยิงได้26เสียไป51นะครับเก็บมาได้อีก17แต้มทางฝั่งเวเชลก็อยู่ไม่ไกลนะครับในอันดับที่12โดยการแข่งไป22 ครั้งชนะ3เสมอ4แพ้ไปอีก15ครั้งยิงได้24เสียไป50เลยนะครับเก็บมาได้อีกเพียงแค่13แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง19 ครั้งเลยนะครับและก็จะเป็นฝั่งของเวเจลที่สามารถชนะไปถึง10 ครั้งเสมอ2จอห์นเดอร์เจสกี้ชนะไปอีก7ครั้งโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็จะเป็นการเล่นในบ้านของเวเจลนะฮะและพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอไปได้นะครับที่1-1โดยจะเป็นเมื่อวันที่9เดือนที่11นะครับของปี2024แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านจอห์นเดอร์เจสกี้นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก7ครั้งโดยเฉลี่ยยิงได้ 0.9 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.9 ลูกต่อเกมเลยนะฮะแถม10เกมนี้ก็เข้าวินไปได้เพียงแค่3ครั้งจบเกมสูงไปอีก4ครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่บุกไปแพ้กับวีบอกที่2-1ส่วนทางฝั่งเวเจลเองนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับพวกเขาสามารถชนะไปถึง5ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก3ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.7 ลูกต่อเกมเสียประตู 1.4 ลูกต่อเกมนะครับแถม10เกมวันนี้ก็เข้าวินได้ถึง4ครั้งจบเกมสูงไปอีก5ครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่เปิดบ้านยันเสมอกับทางด้านของเอาบอกไปได้ที่1-1แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านจอห์นเดอร์เจสกี้นะครับผมโดยที่5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งโดยที่มีแพ้อาฮุตที่ 4-1 แล้วก็แพ้ชิวเคบอกไปอีก 3-1 นะครับนัดต่อมาก็แพ้กับเอาบอกไปอีก 3-0 แล้วก็แพ้กับโอเดนเซ่ไปอีก 1-0 นะฮะส่วนนัดล่าสุดที่ในบ้านนะครับก็สามารถเปิดบ้านชนะชิวเคบอกไปได้ที่ 2-1 ส่วนทางฝั่งเวอร์เจลเองนะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยที่มีแพ้มิดทิแลนนะครับที่ 2-1 แล้วก็สามารถชนะชิวเคบอกที่ 1-0 นัดต่อมาก็แพ้กับวีบอกไปอีก 3-1 ครับแพ้นอตเจลแลนด์ไปอีก 3-1 ส่วนนัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านก็สามารถบุกไปชนะลิงบี้ได้ที่2-1ความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งของเจ้าบ้านจอห์นเดอร์เจสกี้ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนมาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับส่วนทางด้านของตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นชื่อด้านของคริสตันกาสันแมสเอ็กเกอร์และก็ลูคัสปีออคุณนะครับส่วนทางฝั่งเวลเจลเองนะครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวเลยนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นชื่อด้านของฮัมซาเบลลี่คริสเตียนกาเมลกาดแล้วก็เกมานโอนุก้านะครับ เรามาดูภาพรวมของทั้งคู่นะครับผมโดยฝั่งของเจ้าบ้านจอห์นเดอร์เจสกี้ผลงานจากนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็แพ้ไปถึง5ครั้งเลยนะครับและแถมพวกเขาก็สามารถชนะได้เพียงแค่2ครั้งเองนะฮะจาก12นัดล่าสุดนะครับส่วนทางด้านของเวลเชลเองนะครับผลงานช่วงหลังวันนี้ก็ถือว่ากลับมาคืนฟอร์มบ้างแล้วนะฮะโดยที่3นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง2ครั้งแล้วก็เสมอไปอีก1ครั้งอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมขอวางไปหน้าของเวลเจลนะที่เสมอนะครับ เรามาต่อคู่ที่ 6 เลยนะฮะในศึกของซูเปอร์ลีกนะครับโดยจะเป็นหน้าของอียูสปอร์เปิดบ้านเจอกับอาดาน่าเดมิสปอร์นะฮะในเวลาเที่ยงคืนตรงแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของอียิปต์สปอร์นะฮะต่อที่ 2.25 นะครับราคา2แรงลงมาอีก1กินนะฮะอยู่ที่เสมอ แล้วก็แพงสูงต่ำที่3เมตร25ถึง3เมตรครึ่งณปัจจุบันเจ้าบ้านอียิปต์สปอร์ตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ 5 เลยนะครับผมโดยการได้แข่งไป29 ครั้งชนะ13 เสมอ 8 แพ้ไปอีก 8 ครั้งใน 42 นะครับเสียไป 32 เก็บมาได้อีก 47 แต้มส่วนทางด้านของอาตาน่าเดมิสปอร์นะฮะอยู่ในลำดับที่ 19 เลยนะครับโดยการได้แข่งมี 27 ครั้งชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ไปอีก 21 ครั้งเลยนะครับยิงได้ 26 เสียไป 64 เก็บมาได้อีกเพียงแค่ 10 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่1ครั้งเองนะครับและก็จะเป็นฝั่งของ EU สปอร์ที่สามารถบุกไปชนะได้ที่1-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 9 เดือนที่ 11 นะครับของปี 2024เราจะลองมาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านอียิปต์สปอร์นะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่2ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 5 ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ 0.9 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู 1.6 ลูกต่อเกมแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินได้เพียงแค่ 3 ครั้งจบเกมสูงไปอีก 5 ครั้งนะฮะนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่บุกไปชนะทางด้านของฮาเตสปอร์ที่1-0 ส่วนทางด้านของอาตาน่าเดมิสปอร์ถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะและแถมพวกเขาสามารถยันเสมอไปเพียงแค่2ครั้งแพ้ไปอีก 8 ครั้งโดยเฉลี่ยยิงให้ 1.1 ลูกต่อเกมเสียประตูที่ 2.1 ลูกต่อเกมนะครับแถม 10 เกมวันนี้ก็เข้าวินได้เพียงแค่ 5 ครั้งจบเกมสูงไปอีก 6 ครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะคือการที่เปิดบ้านแพ้เคซิลิสปอร์ไปนะครับที่ 2-0 แล้วจะเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านอียิปต์สปอร์นะครับโดย 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 2 ครั้งโดยจะมีเสมอกับเคซิลิสปอร์ที่ 1-1 นัดต่อมาก็แพ้กับเบซิตัสไปอีก 3-1 นะครับแล้วก็สามารถยันเสมอกับทางด้านของอิสตันบูลบูยูเช็คไปอีก 0-0 ชนะคอนยาสปอร์ไปได้อีก 2-1 แล้วก็แพ้กับทางด้านของอิสตันบูลบูยูเช็คนะครับไปอีก 3-1 ส่วนทางด้านของอาตาน่าเดมิสปอร์นะครับผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปอีก 5 นัดรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้การเซนเทปที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับลิเชสปอร์ไปอีก 3-2 นัดต่อมาก็แพ้กับอารัญญาสปอร์ไปอีก 3-2 แพ้ซัมซันสปอร์ไปอีก 3-2 แล้วก็แพ้ชีวะสปอร์ไปอีก 5-1 ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านอียิปต์สปอร์นะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับและตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของฮาริลอักบูน่ามาเมเทียมแล้วก็เอมเล่มอร์นะครับส่วนทางด้านของอาตาน่าเดมิสปอร์นะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของซาลีคาวอสลีโอซานเดมิบาร์กแล้วก็อีเซ็กเซลิกนะครับ สำหรับภาพรวมของทั้งคู่นะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านอียิปต์สปอร์นะครับผลงานช่วงหลังวันนี้ถือว่าขาดความสม่ำเสมอพอสมควรเลยครับ4นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่2ครั้งเองนะฮะแต่ผลงานในบ้านของพวกเขานะครับที่5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งซึ่งวันนี้พวกเขาต้องมาเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอาตาน่าเดมิสปอร์นะครับที่หาชัยชนะไม่เจอมาถึง12นัดติดแล้วนะครับแต่ผลงานนอกบ้านของพวกเขานะที่10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่1ครั้งเองนะครับงั้นสำหรับคู่นี้ผมขอต่อหน้าของอียิปต์สปอร์นะครับที่2ลูกนะครับ เรามาต่อคู่ที่7เลยนะฮะในศึกของโรมาเนียลีกวันนะครับโดยจะเป็นหน้าของโบโตซานี่เปิดบ้านเจอกับทางด้านของโอตรุนกาลาติในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านโบโตซานี่นะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่14อยู่เลยนะฮะโดยการที่แข่งไป30 ครั้งชนะ7เสมอ10แพ้ไปอีก13 ครั้งยิงได้26เสียไป37นะครับเก็บมาได้อีก31แต้มส่วนทางด้านของโอตุรุนกาลาตินะฮะก็อยู่ในลำดับที่12นะครับโดยการที่แข่งไป30 ครั้งชนะ7เสมอ11แล้วก็แพ้ไปอีก12 ครั้งยิงได้24เสียไป32เก็บมาได้อีก32แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอไปถึง5 ครั้งเลยนะฮะก็จะเป็นฝั่งของโอโตรุนกาลาตินะครับที่สามารถชนะไปถึง2 ครั้งเสมอ2แล้วก็โปโตซานี่ชนะไปอีก1ครั้งนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็จะเป็นเมื่อวันที่8เดือนที่11ของปี2024นะฮะก็จะเป็นการเล่นในบ้านของโอโตรุนกาลาตินะครับและพวกเขาก็สามารถเปิดบ้านยันเสมอไปได้ที่0-0แล้วถ้าเรามาดูผลงาน10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโปโตซานี่พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง5 ครั้งเสมอ2แพ้ไปอีก3 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.3 ลูกต่อเกมนะครับเสียประตู1ลูกต่อเกมแถม10 เกมนี้ก็เข้าวินไม่ได้ถึง5 ครั้งจบเกมสูงไปเพียงแค่2ครั้งเองนะครับนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่บุกไปแพ้กับทางด้านของ UDA อารัตที่1-0ส่วนทางด้านของโอเตรุนกาลาตินะครับผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง4 ครั้งเสมอ1แพ้ไปอีก5 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.2 ลูกต่อเกมเสียประตู1ลูกต่อเกมนะครับแถม10 เกมวันนี้ก็เข้าวินไม่ได้ถึง6 ครั้งจบเกมสูงไปอีก3 ครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่สามารถเปิดบ้านชนะโปลิเทคนิก้าไอซีไปได้นะที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้านบาโตซานี่นะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะแถมสามารถชนะไปถึง2ครั้งเสมอไปอีก3ครั้งโดยจะมีเสมอกับแซฟซี่ที่ 0-0 แล้วก็เสมอกับทางด้านของดินาโมบูคาเรสต์ไปอีก 1-1 นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของคาอิโอวาไปอีก 2-2 นะครับก็สามารถชนะยูเรเนียที่ 1-0 ชนะฟารุนคอนสแตนตาไปได้อีก 4-3 ส่วนทางด้านของโอจิรุนกาลาตินะครับผลงานนอกบ้าน5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะเพียงแค่2ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งโดยที่มีแพ้ดินาโมบูคาเรสต์ที่ 1-0 แล้วก็แพ้คาอิโอวาไปอีก 2-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะยูเรเนียที่ 1-0 แล้วก็แพ้กับทางด้านของยูเรอารัตไปอีก 2-0 นะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็สามารถบุกไปชนะกอเลโบซัวที่ 2-0 ความพร้อมก่อนเกมนะฮะโดยฝั่งของเจ้าบ้านโบโตซานี่นะครับไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับผมส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อหน้าของโซรันมิคอฟวินออนเจนด้าก็อาร์ดี้ซิก้าโรซานะครับส่วนทางด้านของโอตุรุนกาลาตินะฮะก็ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของเดลิกมาเซลลาสวานทานาซาก็ดิเอโกซิวูลิสนะครับ สำหรับภาพรวมของหนึ่งคู่นะฮะเดี๋ยวเราฟังของเจ้าบ้านโบโตซานี่นะครับผมผลงาน7นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง5ครั้งเลยนะครับและทำผลงานในบ้านของพวกเขานะครับที่8นัดล่าสุดวันนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางด้านของโอจรุนกาลาตินะครับผมผลงาน3นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถเหมาชนะไป3นัดรวดเลยนะครับและแถมพวกเขาไม่เสียไปสักประตูเลยนะฮะ แต่ว่าผลงานนอกบ้านของพวกเขานะครับถือว่าน่าห่วงอยู่เหมือนกันนะฮะโดยที่9นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่3ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก6ครั้งซึ่งส่วนตัวผมมองนะฮะว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านโบโตซานี่ค่อนข้างจะดูดีมีราศีมากกว่าเลยนะครับเวลาเล่นในบ้านอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอต่อในด้านของโบโตซานี่นะฮะที่ปปาตะกบเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับผมโดยจะเป็นหน้าของ CRF Cluj เปิดบ้านกับลาปิดบูคาเรสต์นะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้หน้าของ CF ครูนะฮะต่อที่ 1 ลูกราคา2ไหลลงมาอีก1กินนะครับอยู่ที่จุด75และกำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งนะครับณปัจจุบันนะเจ้าบ้าน CF ครูนะครับตอนนี้พวกเขามารองจ่าฝูงนะฮะโดยการได้แข่งไป30 ครั้งชนะ14 เสมอ 12 นะครับแล้วก็แพ้ไปอีก 4 ครั้งยิงได้56 เสียไป 32 เก็บไปได้อีก 54 แต้มส่วนทางด้านของลาปิดบูคาเรสต์นะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ 6 โดยการแข่งไป30 ครั้งชนะ11 เสมอ 13 นะครับแล้วก็แพ้ไปอีก 6 ครั้งยิงได้35 เสียไป 26 เก็บไปได้อีก 46 แต้ม Head to Head 8 ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง 14 ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นการแบ่งกันชนะไปทีละ5ครั้งก็เสมอไปอีก 4 ครั้งเลยนะฮะโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะครับก็จะมาฝั่งของ CF ครูที่สามารถบุกไปชนะได้ที่2-0 โดยจะเป็นเมื่อวันที่ 20 นะครับเดือนที่ 12 ปี2024แล้วถ้าเรามาดูผลงาน 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้าน CF ครูนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 6 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 1 ครั้งโดยเฉลี่ยยิงได้ 2.1 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.6 ลูกต่อเกมนะครับแถม 10 เกมนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 5 ครั้งจบเกมสูงอีก 3 ครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะคือการที่เปิดบ้านชนะคายเอโอวาไปที่ 2-0 ส่วนทางด้านของลาปิดบูคาเรสต์นะครับผลงาน 10 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 5 ครั้งเสมอ 3 แพ้ไปอีก 2 ครั้งโดยเฉลี่ยยิง 1.5 ลูกต่อเกมเสียประตู 0.9 ลูกต่อเกมนะครับแถม 10 เกมนี้ก็เข้าวินไปได้ถึง 4 ครั้งจบเกมสูงไปอีก 5 ครั้งนัดล่าสุดของพวกเขานะครับคือการที่สามารถเปิดบ้านชนะดินาโมบูคาเรสต์ไปที่ 1-0 แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเจ้าบ้าน CF ครูนะถือว่าอย่างตึงเลยนะครับโดย5นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 4 ครั้งเสมอไปอีก 1 ครั้งโดยจะมีชนะปิโตรุนโปเอสติไปที่ 2-0 ชนะโกเลโบซัวไปอีก 6-0 นะครับแล้วก็ชนะดินาโมบูคาเรสต์ไปอีก 3-1 นัดต่อมาก็เสมอกับทางด้านของคลาเอโอวาไปอีก 1-1 นะฮะแล้วก็สามารถชนะคลาเอโอวาอีกครั้งนะครับในเกมลีกไปได้อีก 2-0 ส่วนทางด้านของลาปิดบูคาเรสต์นะครับผลงานนอกบ้านนัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ไปอีก 1 ครั้งโดยจะมีเสมอกับโอติลุนกาลาติไปที่ 1-1 นัดต่อมาก็สามารถชนะฟารุนคอนสแตนตาไปได้อีก 3-1 นะครับแล้วก็แพ้กับทางด้านของเฮอร์เมนสตัดไปอีก 1-0 เหมือนกับสเตลโอบูคาเรสไปอีก 3-3 นะครับแล้วก็สามารถชนะทางด้านของเมทาลุนบูซัวไปได้อีก 3-0 นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยฝั่งเจ้าบ้าน CF ครูนะฮะไม่มีตัวเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดนะครับผมและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของดัมยานโยโกวิชอันเนสปอนแล้วก็หลุยมูนเตียนูนะครับฝั่งของลาปิดบูคาเรสนะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากนัดล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของมิไฮโดแบร์ลาเล่ป๊อปแล้วก็มิไฮอาโยนี่นะครับ สำหรับภาพรวมของทั้งคู่นะฮะเดี๋ยวฝั่งเจ้าบ้าน CF ครูนะครับผมผลงานในบ้านของพวกเขาถือว่าดูดีมากๆเลยนะฮะโดย 8 นัดล่าสุดวันนี้นะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปถึง 7 ครั้งและก็เสมอไปอีก 1 ครั้งส่วนทางด้านของลาปิดบูคาเรสต์นะครับผลงานนอกบ้านก็ถือว่าขาดความสม่ำเสมอพอสมควรเลยนะครับ 9 นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่3ครั้งเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปอีก 3 ครั้งสำหรับมาเทียบภาษีกันแล้วนะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้าน CF ครูค่อนข้างจะดูดีมีภาษีมากกว่าเลยนะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาหน้าของ CF ครูนะฮะที่จุด75นะครับ และเป็นยังไงบ้างผม8คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้นะครับถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะฮะอย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนข้อมูลอันไหนผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะครับและ8คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างที่คู่แรกผมรองฟูแล่มไปนะครับที่ครึ่งลูกและคู่ที่2ต่อแอตมาดริดนะฮะที่2เมตรส่วนคู่ที่3ผมรองเอมโปลีไปนะครับที่1ลูกครึ่งและคู่ที่4วางโคเวนที่ไปที่เสมอนะครับส่วนทางด้านของคู่ที่5ผมวางเวเจลไปที่เสมอและคู่ที่6ผมต่อบานาน่าของอียิปต์สปอร์นะฮะที่2ลูกและคู่ที่7นะครับผมต่อโบโตซานี่นะครับที่ปอปาส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่8ผมต่อ CF ครูนะฮะที่จุด75นะครับ แล้วก็ก่อนที่ปิดคลิปกันไปนะครับผมขอฝากห้องอาหารผมอีกนิดหนึ่งนะฮะที่ห้องอาหารของเรานะครับมีอาหารจานเด็ดพร้อมเสิร์ฟในแอปตัว L สีเขียวนะครับ CK55 หรือว่า CK ตอง5นะฮะอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านใดหาผมไม่เจอนะฮะก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเรียบร้อยเลยนะครับแค่เลื่อนลงไปข้างล่างนิดเดียวก็เจอลิงก์เลยนะฮะแล้วผมก็ขอฝากทุกท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะฮะขอให้ทุกท่านเดินทางกันปลอดภัยทั่วหน้านะครับผมยังไงวันนี้ตัวตึงขอลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ